มาครับทุกคนและตัวละครหลักของพี่ในครั้งนี้นะครับผมนั่นก็เป็นโทจินั่นเองนะจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับผมแต่ว่าตัวโทจิเนี่ยบอกว่าเป็นตัวละครที่โหดมากนะย้ำว่าควรมีติด ไอ ดี ทุก ไอ ดี นะทุกคนเพราะว่ามันสามารถ trade ได้ด้วยนะตัวเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะและตัวละครที่พี่เอามาเดี๋ยวพี่ก็เหมือนเดิมอย่าไปอธิบายข้างในละกันนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเข้าไปก่อนละกันแล้วก็เซตที่พี่จะใช้ในครั้งนี้นะผมก็จะเป็นลอด้วยนะซึ่งมีน้องๆคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่ครับใช้ลอหน่อยเพราะว่าเขาจะได้เอาเป็นแนวทางนะก็เดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูละกันซึ่งพี่ก็ไปเอามาจากช่องฝรั่งช่องช่องหนึ่งเหมือนกันนะทุกคนวิธีการเล่นแบบเนี้ยโอเคครับวางคาตาคุริไปก่อนครับตอนแรกวางไปสองตัวครับแล้วก็มาทำ loop เวลาโจทาโร่เอ้ยไม่ใช่โจทาโร่ดิโกโจครับทุกคนทำเลยโกโจของพี่เป็นเวลหนึ่งนะพวกตัวละครที่พี่เอามาเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตจัดเซตอะไรให้เรียบร้อยก่อนเราจะวางตัวหยุดเวลาทั้งหมดสี่ตัวนะทุกคนถ้าเราใช้โจทาโร่อะทุกคนเอ้ยชิปหายแล้วทุกคนอัพผิดโอเคออกเอาไหม take สองครับทุกคนคือเมื่อกี้แบบคุยกับคนดูเพลินไงเอออัพเกินไปหน่อยเลยเราอัพแค่ขั้นนี้พอนะทุกคนไม่ต้องไปไปอัพขั้นสุดท้ายนะเปลืองตังค์ครับอัพขั้นนี้ก็เอาอยู่แล้วนี่อัพถึงขั้น หมื่นหกพัน พอนะทุกคน attack ห้าเดี๋ยวพอเราทำ loop เวลาเสร็จปุ๊บเราก็จะรีบไปวางรอข้างหลังนะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วก็รีบมาวางรอข้างหลังเลยครับวางตรงนี้ครับตรงหัวมุมตรงนี้เลยแล้วก็รีบอัพครับพออัพเสร็จปุ๊บเราก็กด control เลยแล้วก็วิ่งมาข้างหน้าครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกหกสิบวิครับทุกคนมันจะมีตัววิ่งไวออกมานะเราต้องรีบมาล้างก่อนนี่เดี๋ยวรอตัววิ่งไวออกมาครับมาแล้วปุ๊บกดล้างเรียบร้อยแล้วเราก็ไปวางตัว damage ข้างหลังเลยเลยครับแล้วก็มาเช็คสักหน่อยดิว่าหยุดเวลามันทำงานหรือเปล่าโอเคนะน่าจะทำงานปกติแล้วก็มาวางตัว damage เลยครับตัว damage ที่เราใช้ก็จะเป็นนี่นะครับมันชื่ออะไรนะพี่ลืมชื่อว่ะ มันชื่ออะไรนะ เออเราอัพถึงขั้นนี้พอนะทุกคนไม่ต้องอัพขั้นสุดท้ายนะเพราะว่าตังค์ไม่พอครับแล้วก็มาวางไอจังครับผมตรงนี้วางตรงนี้เลยแล้วเราก็อัพให้มันถึงขั้นที่เกือบขั้นสุดท้ายอะทุกคนขั้นนี้ไหนวะนี่ครับผมขั้นแฮชแท็กสิบเจ็ดนะขั้นสุดท้ายเราไม่ต้องอัพนะทุกคนแล้วเราก็กด buff ได้เลย auto แล้วก็มาวางไอตัวนี้ครับทุกคนเพื่อทำการ buff ระยะอ่าแล้วเราก็ปล่อยให้โทจิเออมันชื่อโทจิครับปล่อยให้โทจิของเราจัดการครับอารมณ์มันเหมือนกัดเลยนะไอตัวโทจิเนี่ยแล้วมันดีมากเลยเว้ยพี่คิดว่าน่าจะมีติดไอดีสักสักหนึ่งตัวนะทุกคนย้ำนะมันเหมือน feel เหมือนกัดอะนี่ดูตีแบบเลือดไหลแบบพุบพับพุบพับอะกดคูณสามเลยก็ได้นะเดี๋ยวรอให้โทจิของเราเคลียร์เซตนี้ให้หมดก่อนพอเคลียร์เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปจัดการข้างหน้าต่อครับข้างหน้ายังไม่เสร็จนะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคนเดี๋ยวมันมี tick อีกเล็กน้อยโอเคครับเรียบร้อยโทจิของเราจัดการเรียบร้อยครับหลังจากนั้นครับทุกคนเราก็มาทำการวางตัวนี้ครับผมข้างหน้าสองตัวครับเพื่อที่จะทำ auto ครับนี่แล้วเราก็รอ buff บนหัวไอโกโจนี้หมดครับแล้วเราก็กด buff auto ได้เลยอ่ามันก็จะ loop ครับใช้แค่สองตัวพอนะถ้าใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะทุกคนตัวเนี้ยพี่เอามาเพราะว่าช่องมันเหลือครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปวางครับเดี๋ยวพี่จะมาจัดการข้างหน้านี้ก่อนนะซึ่งข้างหน้าของเราเราก็จะวางรอตรงนี้ครับทุกคนหนึ่งตัววางหนึ่งตัวครับแล้วก็อัพหนึ่งขั้นอ่าแค่นั้นพอครับแล้วเราก็เตรียมตัวรอครับรอให้ตัวยื้อตัวที่สองเนี่ยเดินเข้ามาตรงหัวมุมครับเราก็จะกด skill รอครับแล้วตัวยื้อมันก็จะย้ายไปอยู่ข้างหลังครับทุกคนแค่ตัวเดียวพอนะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูครับซึ่งอันนี้มันเป็นเทคนิคครับที่ฝรั่งเขาทำครับพี่ไม่ได้คิดเองนะพี่ก็ไปดูช่องเขาเล่นนั่นแหละพี่ก็มาทำตามครับทุกคนพี่ก็คงแบบไม่มีปัญญาไปคิดเองแล้วครับน้อง แป๊บหนึ่งครับรอก่อนอีกหน่อยนึง เอ้ยปึ๊บกดเลยเรียบร้อยครับนี่มันก็จะย้ายไปอยู่ข้างหลังครับผมหนึ่งตัวสาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติเราเอาไอ้สองตัวเนี้ยมายืนคู่กันอะมันจะโดน damage ครับมันจะโดน damage จากพวกไอ้โกโจนี่ตีด้วยครับทุกคนแต่ว่าถ้าเราย้ายไปข้างหลังปุ๊บไอ้พวกโกโจชุดเนี้ยมันจะเล็งตัวนี้ก่อนครับผมหนึ่งตัวและไอ้ตัวตรงนี้คือมันจะไม่โดน damage เห็นไหมมันก็จะทำให้เรายื้อเวลาไปได้นานขึ้นครับนี่นะครับผมมันเป็นเทคนิคนะเทคนิคหนึ่งที่ฝรั่งเขาใช้กัน อ่าพี่ก็ได้ไปดูตามเข้ามาได้เองนะทุกคนเราก็ control รอตัวข้างหลังครับผมหนึ่งตัวเพื่อที่จะทำการย้ายมอนตัวนี้ครับแต่จริงเราไม่ต้องย้ายก็ได้นะเราก็ปล่อยไปก็ได้นะแต่ว่าพี่จะทำให้แบบว่ามันครบหลักสูตรที่เขาทำเลยนี่พอมันเดินมาถึงสักประมาณก้อนหินตรงนี้นะทุกคนเราก็จะกดย้ายครับแต่ว่านี่มันก็จะใกล้ตายแล้วแหละจริงๆมันไม่ต้องย้ายก็ได้นะทุกคนแต่ว่าพี่ทำให้ดูแล้วกันแต่ว่าใน wave อื่นๆอ่ะต้องทำครับทุกคนนี่กดย้ายไปมันก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับอ่ะแค่นี้ครับทุกคนชิวๆครับผมไม่คิดอะไรเออแล้วพี่ก็ลืมวางครับผมวางโกโจตรงนี้ด้วยนะสี่ตัวเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เราก็จัดระเบียบ <coughs> โทษทีครับทุกคนพอดีแบบมันมีเสมหะอยู่นะอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะมาอธิบายตัวแล้วกันนะทุกคนว่าพี่ใช้ตัวอะไรกันบ้างนะซึ่งตัวแรกเลยครับผมพี่ก็ใช้ตัว damage เป็นมันชื่ออะไรอีกแล้ววะกูลืมวะ โทจิครับเออพี่ใช้ตัว damage เป็นโทจิครับผมใส่ออฟลุงนะซึ่งตัวนี้อารมณ์มันเหมือนกัดเลยครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นโกโจเจ็ดดาวครับแต่ว่าโกโจเจ็ดดาวในครั้งนี้พี่จะใช้เวลหนึ่งนะทุกคนคือพี่ก็ไปทำมาแล้วครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นลอครับผมลอของพี่ก็จะใส่ออฟลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ที่เหมือนเดิมเวลหนึ่งครับพี่จะใช้เป็นเวลหนึ่งนะทุกคนพี่ก็เพิ่งทำได้มาครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็แน่นอนครับผมก็จะเป็นคาตาคุริครับแล้วก็ไอจังแล้วก็สำหรับไอตัวนี้ตัว buff ระยะถ้าไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมถ้ามีใช้ก็ได้ครับผมเพราะว่ายังไงช่องมันก็เหลืออยู่ดีนะโอเคตามนั้นนะทุกคนนี่ใน wave แรกก็เกือบ หนึ่งพัน วิแล้วแล้วก็ตัดภาพไปดูใน wave ที่สองเลยละกันครับทุกคนอ่ะพอตัวยื้อใน wave ที่หนึ่งเราใกล้ตุยแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็ปรับคูณหนึ่งเลยแล้วเราก็ control รอครับ เตรียมตัวครับเริ่ม wave ที่สองได้ซึ่งถ้าจำไม่ผิด wave สองหรือไม่ก็ wave สามนั่นแหละมันจะมีตัววิ่งไวออกมาสามตัวนะทุกคนแต่พี่จำไม่ได้ว่าว่า wave ไหนอ่ะเราต้องระวังดีๆครับ <coughs> มาแล้วครับผมหนึ่งตัวมีไหมอีกหนึ่งตัวไม่มีครับกดล้างได้เลยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะมีตัวไหนที่แบบตัววิ่งไวออกมาสามตัวซึ่ง wave นั้นอ่ะจะดีมากครับเราต้องระวังดีๆเลยพอตอนนี้เราก็เปิดคูณสามได้เลยโอเคโทจิของเราจัดการดูแป๊บเดียวครับผมแตกโดน skill เลือดไหลไปเรียบร้อยโอ้โหโคตรตึงแล้วก็ข้างหน้าเราเหมือนเดิมครับทุกคน control รอตัวนี้ครับเตรียมตัวย้ายมอนตัวนี้ โอเคปุ๊บกดย้ายสวยเรียบร้อยอ่ะแบบนี้คือ perfect wave ครับทุกคนเป็น wave ที่สวยเลยแล้วพอตัวยื้อของเรานะทุกคนใกล้จะมาถึงตรงนี้เราก็จะไป control รอข้างหลังครับทุกคนจำได้ไหมนี่มันก็จะเป็นเทคนิคเล่นนะมันก็แบบง่ายๆนะพี่คิดว่าเซตนี้ชิลนะทุกคนสาเหตุที่เราต้องย้ายมอนตรงนี้นั่นก็เพราะว่าถ้ามุดเราปล่อยไปใช่ไหมเดี๋ยวก็จะโดนโจทาโร่ตรงนี้ช่วยตีด้วยครับก็เท่ากับว่ามันโดนตีสองฝั่งอ่ะมันจะทำให้เลือดลดไวขึ้นครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้ายมอนครับทุกคนมันจะได้โดนตีแค่ฝั่งเดียว อ่านี่ครับมันจะโดนตีแค่ฝั่งเดียวครับตัวนี้มันจะได้ไม่ต้องตีเพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่ดูระยะดิเห็นปะระยะของมันโคตรไกลนะทุกคนเดินมาตรงเนี้ยเท่ากับว่ามันโดนตีสองจุดนะนี่เห็นปะเออเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายครับเพื่อที่จะแบบยื้อให้ได้มันตายนานที่สุดนะครับทุกคนนี่นะครับผมมันก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับและในรอบนี้ทุกคนพี่คิดว่ามอนนะมันอยู่ติดกันเกินครับเดี๋ยวพี่จะเอาชัวร์ดีกว่านะโดยการที่พี่จะวางรอตรงนี้ครับทุกคน หนึ่งตัวแล้วกด up อะไรเหมือนเดิมเลยสาเหตุที่พี่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าสมมติพี่เอาไอ้ตัวนี้มา control นะบางทีแบบมันย้ายสองตัวเลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการย้ายแค่ตัวเดียวนะรอให้ไอ้ตัวนี้ออกนอกวงก่อนโอเคออกแล้วกดเลย ปุ๊บย้ายไหมเอ้ยนี่สวยย้ายตัวเดียว perfect ครับทุกคนโอเคแล้วเราก็ไขตัวนี้ได้เลยถ้ามอนแบบว่าตัวยื้อมันอยู่ติดกันนะพี่แนะนำให้ทำแบบเมื่อกี้นะแต่ว่าถ้ามาอยู่ห่างกันนะเราเอาตัวนี้มาได้ครับเออเอาชัวร์ครับเพราะบางทีแบบมันกดหนึ่งทีปุ๊บย้ายแม่งมาย้ายสองตัวเลยชิบหายได้ทุกคนอ่าแล้วเราก็เตรียมตัวครับผมย้ายมอน control รอตัวนี้หนึ่งทีเราก็จะเล่นแบบนี้ทุกคนวนไปเรื่อยๆครับ step เดิมเลยที่พี่ได้เล่นนะเตรียมตัวกดครับทุกคนลืมเกือบลืมเลยเมื่อกี้นี้ปุ๊บ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ไอ้นี่พลาดมาทุกคนหันหน้าผิดทางไอ้ชิบหายพี่ก็ว่าทำไมกดว่ามันไม่โดนวะเนี่ยเห็นไหมทุกคนคือถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยมันจะตีโดนทั้งหมดสองตัวครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวมันเดินไปประมาณตรงนี้นะทุกคนมันจะตีโดนสองตัวครับมันจะทำให้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเดี๋ยววางรอตรงนี้ก็ได้วะทุกคน อ่ะ หรือว่ามันเกินระยะวะโอเคย้ายได้แล้วสวยเออค่อยยังชั่วหน่อยดีนะแก้ปัญหาได้ครับพี่คิดว่าเมื่อกี้มันน่าจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าไม่รู้เหมือนกันครับผมใครรู้ก็บอกพี่หน่อยนะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับแต่พี่คิดว่ารอบเมื่อกี้เนี่ยที่มันไม่โดนอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าพี่หันหัวรอผิดทางครับทุกคนพี่หันไปข้างหลังไงไอชิบหายจะออกมากี่โมงมาแล้วหนึ่ง โอเคล้างอย่างนี้สวยถ้าเมื่อกี้พี่กดเลยนะสวยครับดีนะพี่ปล่อยให้ตัวนี้วิ่งออกมาหน่อยนึงอ่ะมันจะได้อยู่ห่างๆกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้มอนมันก็เข้ามาข้างหลังแล้วนะคือเราก็ต้องมาทำรูปเวลาข้างหลังด้วยนะทุกคนนี่ก็ปล่อยไปครับทุกคนห้ามกด buff นะถ้ากด buff ปุ๊บแป๊บเดียวแตกแน่นอนครับทุกคนเราก็ปล่อยอย่างนี้ไปครับให้มันเดินไปเรื่อยๆเลยแล้วก็รอของเราถ้าได้ buff ด้วยนะทุกคนก็ damage อยู่ที่ เจ็ด เอ็ม เลยนะทุกคนถ้าได้ buff ไออ่ะคือ damage ข้างหลังนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยบวกกับ damage โทจิของเรารอดไหมน่าจะรอดแหละน่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับโอเคครับไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แปดพัน วิแล้วครับทุกคนใกล้จะ หนึ่งหมื่น วิแล้ว สองพัน วิสุดท้าย เย้แล้วตอนนี้เราก็พิชิต หนึ่งหมื่น วิเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนกับตัวละครอย่างโทจินะครับผมแต่ว่าที่ได้ หนึ่งหมื่น วิได้นี่เพราะรอนะพี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะรอนะทุกคนโอเคสวย แล้วก็ control รอได้เลยครับทุกคน ไปล้างสถานะข้างหน้าดูว่ามีตัวโคลนมาหรือยัง wave นี้เฮ้ยมันจะออกมาสองตัวครับตัววิ่งตัววิ่งคู่นะนี่มาแล้วหนึ่ง อ้าวเฮ้ยมันยังไม่ออกมาเลยมาแล้วนี่ มาแล้วครับทุกคนนี่ตัวโคลนออกมาล้างสวยครับ perfect อย่างนี้นะครับผม perfect อ้าวชิบหายแล้วทำไมตัวนี้กูล้างไม่ได้ล่ะ เวรละกูไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าได้ใน wave นี้แต่พี่คิดว่าโทจิของเราน่าจะไหวแล้วมั้งแต่ว่าเรายังมีรออยู่ครับทุกคนกดย้ายได้ครับทุกคนนี่กดย้ายไปข้างหลังก่อนหนึ่งทีกดย้ายไปแล้วก็วิ่งมาใหม่ครับนี่ครับผมข้อดีของรอโทจิของเรามันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันตีไปแบบ เอ โอ อี ด้วยนะทุกคนถ้าแบบไม่ตีแบบ เอ โอ อี อ่ะอาจจะลำบากนิดหน่อยนะแล้วก็ในรอบนี้ตัวยื้อของเรามีตั้งสามตัวเลยทุกคนเตรียมตัวกดย้ายครับทุกคนย้ายสถานะเรียบร้อยไม่ใช่ย้ายสถานะนี่เคลื่อนย้ายสามมิติเยสเคลื่อนย้ายสามมิติจากเรื่องอะไรวะไททันนี่มาแต่พี่คิดว่าถ้าย้ายตรงนี้ปุ๊บมันจะไปทั้งสองตัวเลยนะเออเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้มาดีกว่าครับทุกคนใช้ตัวนี้ดีกว่านะเพราะว่าตัวเมื่อกี้คือแบบมันตีไปแบบ เอ โอ อี ครับเดี๋ยวพี่จะย้ายตัวนี้ครับทุกคนปึ๊บโอเคสวยตัวนั้นไม่โดนด้วยเฮ้ยอันนี้สวยครับ wave นี้สวย perfect ครับโอเคครับ หมื่นสามพัน วิแล้วครับผมตอนนี้โอ้โหโคตรเพี้ยวเอ้ยเฮียกูพูดอะไรอะ <laughs> โคตรเฟี้ยวครับปะโอเคครับทุกคนก็หลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วพี่ก็จะเล่นวนอย่างเงี้ยผมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพี่ก็จะตัดข้ามไปเลยแล้วกันนะผมเผื่อแบบอันไหนมีช็อตสำคัญสำคัญนะทุกคนโอเคโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็ หมื่นเจ็ดพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วก็ไอตัวนี้พี่คิดว่ามันน่าจะกำราบยากแล้วทุกคน พี่จะขออนุญาตกด buff หน่อยละกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ หมื่นแปดพัน วิแล้วนะครับทุกคนคือพี่ใช้เวลาเล่นไปก็สองชั่วโมงกว่าแล้วนะตอนพี่อัดคลิปมาเนี่ยสองชั่วโมงสิบนาทีแล้วโคตรนาน <laughs> นี่แหละครับผมที่พี่แบบไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่เนี่ยพี่ก็เล่นให้เต็มที่แล้วทุกคนดูด้วยว่าจะได้ถึง สองหมื่น หรือเปล่านะเรียบร้อยครับทุกคน สองหมื่น วิครับสุดยอดเลยครับทุกคนตัวนี้รอกับโทจิครับทุกคนผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ สองหมื่น วิแล้วตอนนี้กูเล่นมาสองชั่วโมงจะสามชั่วโมงแล้วครับทุกคนตอนนี้แม่เอ้ยสุดยอดจริงๆเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยว wave นี้คือพี่จะปล่อยไปตามแบบยถากรรมเลยนะทุกคนคือพี่จะไม่เล่น trick อะไรเยอะแยะแล้วคือถ้าจะผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ช่างมันครับทุกคนคือพี่ขี้เกียจเล่นแล้วบอกตามตรงเลย <laughs> แม่เอ้ยโคตรเปื่อยแต่ขอและอย่ามีเลยแล้วกันตัวโคนอะมาแล้วครับ นี่ไงตัวโคนมีครับทุกคนดีนะพี่ไม่พลาดครั้งนี้แต่ก็ต้องมาลุ้นกันทุกคนว่าชุดนี้คือพี่จะสามารถเคลียร์มาได้หรือเปล่านะ ตีไปก่อนเลยหนึ่งทีตัดเลือดไปโหเลือดโคตรเยอะครับ เลือดอย่างเยอะชิบหายแล้ว งานยาของจริงอันนี้หรือว่าเราจะใช้หยุดเวลามือดีวะถ้าใช้หยุดเวลามือพี่คิดว่ามันน่าจะชัวร์นะเฮ้ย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 มีสิทธิ์รอดนะมีสิทธิ์รอดครับทุกคนไหวไหมโทจิพี่คิดว่าพี่ต้องขายตัวนี้แล้ววะ มาทำหยุดเวลามือนะเอ้ยตัวตัวครับทุกคนจะรอดหรือเปล่าเว็บนี้เอาหน่อยเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียวตีอีกทีเดียวเอ้ยจะตายแล้วอีกนิดเดียวจะรอดไหม ใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าไป เฮ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ยโอ้โหทุกคนอีกนิดเดียวครับไม่รอดครับโอ้โหได้สองหมื่น สองหมื่นห้าร้อยอีกนิดเดียวคือแบบตีอีกทีเดียวอะโอ้โหไม่เป็นไรทุกคนก็ถือว่าพี่ทำเต็มที่แล้วคลิปนี้